สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาแนะนำวิธีการปลูกกะหล่ำหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิต จากการทำนาครับ ก่อนอื่นเราก็เพาะกล้าก่อนครับ ต้นกล้านี่ก็ประมาณอายุหนึ่งเดือนครับ พออายุครบหนึ่งเดือนแล้วเราก็ย้ายลงไปปลูกในแปลงครับ นี่ครับต้นกล้าครับได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว การปลูกก็ใส่ระยะห่างระหว่างต้นก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนครับ หรือบ่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นของไร่ของสวนเฮานะครับ ว่าสภาพเป็นจั่งใดเฮาก็ปรับเอาครับ หลังจากที่เฮาปลูกกะหล่ำเสร็จแล้วเฮาก็ควรทำร่มให้กะหล่ำนำครับ ประมาณ สามถึงสี่ มื้อครับ ค่อยเอาออกครับ เพื่อให้ต้นกะหล่ำยืนต้นได้ครับ ส่วนการให้ปุ๋ยนี่ก็สิบห้ามื้อแล้วก็ให้ปุ๋ยพวกยูเรียครับ สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ประมาณนี้ครับ แล้วก็พวกแอมโมเนียซัลเฟตครับ ก็สูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ ต้นละประมาณซ้อนหนึ่งครับ ซ้อนช้าได้ครับ ปุ๋ยสูตรนี้ก็สิเฮ็ดให้ใบงามครับ พอกะหล่ำเฮาได้ประมาณ สามสิบ วันก็ทำการพรวนดินรอบๆต้นเลยครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย สิบสองแปดแปด ครับ ต้นละสองซ้อนช้าครับ หรือบ่ก็มีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแทนก็ได้ครับ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ต้นละกำมือครับ แล้วก็กลบดินครับ แล้วก็ ทำการรดน้ำให้ชุ่มครับ ในการให้ปุ๋ยแต่ละครั้งเขาก็ควรผสมสารอาหารครับ พวกธาตุอาหารเสริม พวกโบรอน สังกะสีประมาณนี้ครับ เพราะว่าสารพวกนี้ที่มีความจำเป็นต่อพืชตระกูลกะหล่ำหลายครับ สารที่แนะนำกับพวกเป็นไฮเปอร์พลัสตานกอมตะครับ ตัวนี้แน่ แมลงและศัตรูพืชที่สำคัญของกะหล่ำก็คือพวกหนอนครับ บ่ว่าที่เป็นหนอนใยผักหนอนคืบประมาณนี้ครับ เราก็ต้องใส่สารเคมีกำจัดหนอนโดยตรงครับ ยาที่แนะนำก็จะเป็นไซเพอร์เมทรีน เดลทาเมทรีน โฟฟีโนฟอส อะบาเมกตีนครับ เราก็ผสมน้ำ ฉีดทุกๆเจ็ดวันครับ เพื่อกำจัดหนอนครับ โรคกะหล่ำก็มีครับ ก็เป็นโรคล้าน้ำค้างครับ ก่อนปลูกเราก็เอาเมล็ดพันธุ์ไปคลุกสารก่อนครับ พวกสารเมทาแล็กซีนประมาณนี้ครับ ถ้าบ่ได้คลุกก่อนปลูกเราก็ใส่สารเคมีฉีดพ่นเอาครับ สารเมทาแล็กซีนคือกันนี่แหละครับ ฉีดพ่นทั้งใบเลยครับ หลังจากฉีดแล้วเราก็มันมาเบิ่งมาดูครับว่ามันยังมีอยู่บ่ ถ้ามีเราก็ฉีดซ้ำอีกเที่ยนึงครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่แนะนำก็มีกะหล่ำเบอร์หนึ่งตารถถังครับ แล้วก็กะหล่ำเบอร์หนึ่งตาช้างครับ แล้วก็มีอีกพันธุ์หนึ่งก็ กะหล่ำเอมเมอรัลครับ แล้วก็ยังมีกะหล่ำทีห้าสามศูนย์ครับ แล้วก็กะหล่ำทีห้าสองสามประมาณนี้ครับ การปลูกที่งามบ่งามมันก็ขึ้นที่เฮาดูแลเอาใจใส่ครับบ่ว่าเป็นพืชชนิดใดครับ ถ้าเฮาดูแลเอาใจใส่ดีมันก็จะได้ผลผลิตงามแบบนี้แหละครับ นี่ครับสวยๆเลย หัวนี่งามแล้วครับ สองสามโลพอแล้วครับ หัวนี่ หัวนี่ก็สิโดนหนอนเจาะแล้วครับ ต้องหายามาฉีดพ่นครับ หรือบ่ก็ตัดทิ้งไปเลยครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้ากะหล่ำปีเฮาเข้าหัวบ่แน่นครับ เฮาก็ควรให้อาหารเสริมครับ อาหารเสริมที่แนะนำก็เป็นพวกไวกิ้งตาแพนครับ เฮาก็ฉีดทุกๆเจ็ดวันเลยครับ กะหล่ำปีก็สิแน่นดีครับ เฮ็ดให้ได้น้ำหนักครับ สำหรับการให้น้ำกะหล่ำก็เฮาก็ให้อย่างสม่ำเสมอครับ ก็เบิ่งความชื้นของดินครับ ถ้าดินยังชุ่มชื้นอยู่เฮาก็เว้นระยะห่างนิดนึงครับ นี่ก็จะเป็นการให้น้ำด้วยระบบสปริงเกอร์ครับ แบบนี้ก็สะดวกสบายครับ ยกไป ฝั่งนั่นฝั่งนี้ได้เลยครับ เพราะว่าเฮาเป็นแปลงน้อยๆครับ ใส่แบบสายยางแล้วก็ลากไป ตั้งจุดที่สปริงเกอร์กระจายบ่ถึงได้ครับ วิธีนี้ก็ลงทุนบ่หลายครับ หลังจากเฮาตัดแล้วเฮาก็เอาใบครับ ปกตรงที่เฮาตัดไว้ครับ เพื่อให้มันแตกแขนงครับ เพราะว่าแขนงเฮาก็สามารถเอาไป ต้มจิ้มน้ำพริกหรือว่าเอาไปผัดน้ำน้ำมันหอยอะครับ กินได้ครับ ก็ถือว่าใส่ประโยชน์ให้คุ้มค่าครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เริ่มออกแขนงแล้วครับ สามารถเอาไปผัดน้ำมันหอยครับ นี่ก็เป็นข้อมูล ดีๆครับ หวังว่าสิเป็นประโยชน์ครับ บ่มากบ่หน่อยก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ